สวัสดีครับ ผมเข้าตูพลพจน์นะครับ ในช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ไปไหนมาไหนปลอดภัยและขอให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แก้มแกมนค่ะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขออวยพรทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังค่ะ ใครคิดอยากจะทำอะไรในปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกๆคนนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย มีความสุขมากๆในปี 2560 ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมต้นนรินทร์รับบทเป็นสุวรรณราชผู้มีธาตุน้ำนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผมขอให้ทุกคน เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆนะครับผม สิ่งเก่าๆที่ไม่ดีก็ขอให้ เลือนหายไปนะครับผมแล้วก็ต้อนรับสิ่งใหม่เข้ามาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะการ์ตูนธรันพักเศรษฐีธรค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่มีแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือว่าในกรุงเทพก็ตามนะคะ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานแล้วก็มี limit นิดนึงนะคะ พวกแอลกอฮอล์เนี่ยก็ดื่มแค่พอประมาณพอ แล้วก็ในปีใหม่นะคะ ตุ้มก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มีแต่ความสุข สิ่งไม่ดี สิ่งร้ายๆ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจนะคะ ก็ขอให้ทิ้งไว้กับปีเก่า ปีใหม่เราก็มาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิต เริ่มต้นสิ่งดีๆกันใหม่นะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วย แล้วก็ร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนค่ะ
สวัสดีครับ ผมโมเดลสิทธาครับผม ใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขมากๆครับ แล้วก็คิดสิ่งใดนะครับ ขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการเลยนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
สวัสดีค่ะ ชิงชิงคริษฐาค่ะ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ใครเดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนละครจากวงก็ขอให้ติดตามชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูเป้เกษรินค่ะ สำหรับ วันนี้ปูเป้มีอะไรจะมาบอกทุกคนก็คือ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามปรารถนา ก็สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำพึ่งธนพัฒน์นะคะ หรือว่ามาริกานารีนั่นเองค่ะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ แล้วก็คนดีๆในชีวิตนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อย่าลืมติดตามละครของพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมม่อนสุรศักดิ์สุวรรณวงศ์นะครับก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการเดินทางครับรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บไม่มี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ปีใหม่แล้วก็หาอะไรทำใหม่ๆ อะไรที่แย่ๆก็ ปล่อยมันไป อย่าไปสนใจนะครับ แล้วก็ขอให้การเงิน การงาน การอาชีพทุกอย่าง ใครที่โสดก็ขอให้มีแฟน ใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ขอให้คบกันนานๆ ก็มีความสุขมากๆนะครับ ปีใหม่นี้ปี 2560 นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ มีโอกาส แต่งตัวแบบนี้มาถ่ายละครเรื่องสี่ยอดกุมาร ก็ ถือโอกาสนี้แหละครับ จะถึงปีใหม่แล้วก็ขอโอกาสนี้อวยพร ให้พี่น้องทุกคน ทุกท่าน นะครับที่ชมละครมาก็ดีไม่ได้ชมละครมาก็ดี เปิดมาพบผมกำลังพูดในขณะนี้ ก็ขอให้ทุกท่านทุกครอบครัว มีความสุขความเจริญ ในโอกาสที่ จะขึ้นปีใหม่ 2560 นั้น จะทำการใดๆก็ขอให้พบกับความสำเร็จ ลูกๆหลานๆที่กำลังศึกษาเล่าเรียน ก็ขอให้เป็นเด็กดีเป็นคนดีของพ่อของแม่เป็นคนดีของบ้านของเมือง ในโอกาสนี้ ในฐานะที่อยู่มานาน ก็ขอเตือนลูกหลาน การเป็นคนนั้น ถ้าไม่มีความรู้ ก็เหมือนนกไม่มีปีก จะบินสูงไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ลูกหลานทุกคนกำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ในแขนงไหนก็ตามตั้งใจเล่าเรียนเพราะว่าบ้านเมืองจะเจริญ รุ่งเรืองไปอีกยาวไกล เราต้องศึกษาให้ทันโลกทันเวลาขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีใหม่ 2560 ครับ โชคดีครับ
ครับสวัสดีครับขุนหารนะครับหัวหมูดินดำจากละครสี่ยอดกุมาร กขอขอบคุณนะครับแฟนละคร พื้นบ้าน ทุกกูทุกคนนะครับผมก็ขออวยพรปีใหม่ ให้แฟนละครทุกๆท่านเนาะครับเนาะให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญ บุญรักษาพระคุ้มครองเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้เที่ยวสนุกสนานปลอดภัย ครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เฮ่งเฮ่งรวยรวยสวัสดีปีใหม่ครับทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2017 2017 นะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข ความเจริญ มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง มีเงินมีทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่ ปีพศ 2560 นะคะ เป็นปีระกา ก็ขอให้เป็นไก่ฟ้านะคะ มีความสุขในปีใหม่นี้นะคะ สิ่งไม่ดีก็ฝากไว้ในปีเก่า ความทุกข์ ความโศก ความโรค ความภัยนะ ความจนทั้งหลาย สิ่งไม่ดีทั้งหลาย ฝากไว้ในปีเก่านะคะ เราขึ้นมาปีใหม่ เอาแต่สิ่งดีๆมาในชีวิตนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆในวันปีใหม่นะคะ
ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ